บุคคลผู้เป็นสุขคือ ผู้ไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรม ไม่ยืนอยู่ในทางของคนบาป ไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ เขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน สดุดีบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 2 พี่น้องครับ ความสุขเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนา แต่จะมีสักกี่คนครับ ที่ได้รับความสุขที่แท้จริง ได้รับความสุขที่ยั่งยืน เพราะความสุขที่แท้จริงมีอยู่ในพระเจ้าเท่านั้น ซึ่งเราเรียกมันว่าสันติสุข คือความสุขสงบภายในจิตใจ พระเจ้าได้ให้คำแนะนำแก่เราว่า ถ้าอยากมีความสุขที่แท้จริง จะต้องมีความระมัดระวังในการดำเนินชีวิต ไม่นำตัวเองไปสู่การทดลองใจให้กระทำบาป ไม่รับหรือเดินตามค่านิยมที่ขัดกับหลักคำสอนของพระเจ้า ไม่เลียนแบบการดำเนินชีวิตของคนทั่วไป แต่ตั้งใจเดินตามคำสอนของพระเจ้าอย่างจริงจังทุกเวลา เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงต่อพระเจ้าครับ และเราเชื่อฟังพระเจ้า เรานั้นเองจะมีสันติสุขในใจ ไม่ต้องหวาดระแวงว่าใครจะมาจับผิด หรือมาลงโทษเรา พระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างให้เรานั้นใช้ชีวิตดำเนินชีวิต ขอให้พี่น้องทุกคนครับ มีชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นความรัก ใครก็ตามที่มีปัญหาชีวิต พระเยซูคริสต์ช่วยได้ พระเยซูคริสต์สัญญาว่า พระองค์จะไม่ทอดทิ้งผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์เลย พระเยซูคริสต์เป็นทางรอดสำหรับทุกปัญหาในชีวิตของผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ ใครก็ตามครับ ถ้าวันนี้มีปัญหาในชีวิต ต้องการให้พระเยซูคริสต์ช่วย พี่น้องสามารถเขียนในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วทีมงานของเราทุกคนจะช่วยกันอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนครับ ฝากพี่น้องกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วเราพบกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พระเยซูคริสต์อวยพร